สวัสดีครับชาวราศีมังกรยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya มันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมังกรหรือชาวราศีมังกรสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนหลังนะครับสลับเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรนะครับก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครที่ต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้สามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya ห้าเก้า นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้เรานะครับแล้วก็รับแต่พลังงานด้านบวกเนาะทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าไพ่ของคุณจะเป็นเช่นไรไพ่ใบแรกของคุณนะครับได้เป็นไพ่ราชินีถือถ้วยแปดเหรียญ แล้วก็เป็นไพ่เด็กถือดาบ ห้าไม้ แล้วก็เป็นไพ่หกถ้วยนะครับความรักความสัมพันธ์นะครับบอกเลยว่าอาจจะมีโอกาสแนวโน้มของความรักที่ต้องใช้ความอดทนความพยายามนิดนึงนะครับกับในเรื่องของความสัมพันธ์เพราะว่าขึ้นเด็กถือดาบขึ้นมาแล้วก็เป็นไพ่ห้าไม้มาเนาะเราอาจจะต้องใช้เวลากับการเข้าใจการเรียนรู้การพัฒนากันถ้าคุณอดทนใจเย็นได้อย่างราชินีถือถ้วยได้นะครับมันจะทำให้ตัวคุณนั้นมีเสน่ห์เมตตาที่จะทำให้ความรู้สึกระหว่างเขากับเรานั้นปรับและเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นบางครั้งเนี่ยนะครับ ไพ่บอกว่าการที่คุณนะครับไม่ถูกเติมเต็มกับความรู้สึกแต่ถ้าเราไม่ใช้อารมณ์นะครับเราไม่แบบปุ๊บปั๊บขึ้นง่ายอ่ะมันก็อาจจะทำให้ความสัมพันธ์ของเรากับเขาอ่ะยังพอที่จะไปในทิศทางที่ดีโอเคนะครับเพราะว่าไพ่บอกว่าหก หกถ้วยแปลว่าคุณยังได้รับโอกาสดีๆความรู้สึกดีๆแต่ว่าอะไรที่มันเป็น mindset มันเป็นความคิดของคุณที่อาจจะยังมีความเป็น negative บ้างหรือมีความรู้สึกที่อาจจะยังดูส่วนทิศส่วนทางกันกับความรู้สึกของเขานะครับเราอาจจะมีความรู้สึกไม่ได้ดั่งใจแหละเด็กถือดาบเนาะแต่ว่าถ้าเราใช้ความอดทนความพยายามมากกว่านี้มันก็ทำให้เรามีวิริยะขันติหรือว่าการอดทนน่ะนะครับมันจะทำให้คุณนั้นมี คุณค่ามีเสน่ห์ที่ดีและสามารถที่จะเหมือนกับดูแลเอาใจใส่เขาอย่างสม่ำเสมอมันอาจจะทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณนั้นกลับมามีโอกาสดีๆความรู้สึกดีๆได้อีกครั้งหนึ่งเพราะหกถ้วยเนี่ยมันเป็นความรู้สึกที่ได้รับการ ส่งเสริมการสนับสนุนนะครับหรืออาจจะเป็นการขอโทษก็ได้หรือเป็นโมเมนต์ของความรู้สึกที่เขากับเราอาจจะมีโอกาสที่จะ ปรับและจูนกันไปในทิศทางที่ดีขึ้นหรือว่ามีโอกาสที่จะได้รับของแทนใจของดีๆนะครับที่มีต่อกันหรือเป็นการแสดงออกในเรื่องของความรู้สึกหรือเป็นคอมมิตเมนต์ก็ได้เช่นกันเนาะบางครั้งชาวราศีมังกรอาจจะมีความรู้สึกกดดันก็เลยอยากจะมีคอมมิตเมนต์ก็เลยอาจจะมีปัญหากับความรู้สึกที่ไม่ได้ดั่งใจนะครับอันนี้คือภาพรวมที่ดูนะแล้วแต่ว่าเกิดคุณใจเย็นนะครับอย่างราชินีถือถ้วยและยังเติมเต็มความรู้สึกให้กับตัวเขาบอกเลยนะครับว่าถ้าคุณยังสม่ำเสมอคุณยังดูแลคุณยัง take care คุณยังเอาใจใส่เขาอยู่นะครับมันก็จะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณนั้นพัฒนาและเติบโตไปในทิศทางที่ดีได้ทีนี้เรามาดู เหตุผลนะครับสิ่งอื่นๆต่อไปว่าไพ่อยากจะบอกอะไรเพิ่มเติมบ้างนะครับ ขอไพ่เพิ่มเติมนะ ไพ่ใบแรกแถวล่างนะครับได้เป็นไพ่ อัศวินถือไม้ ไพ่ อ่าใบนี้ก็คือไพ่ The Temperance นะครับแล้วก็เป็นไพ่ อ่า Strength สี่ดาบ ไพ่ใบสุดท้ายราชินีถือเหรียญอิทธิพลใต้สำรับเจ็ดไม้นะครับไพ่บอกว่าตัวคุณเองนะครับมีโอกาสที่จะมีความรักความสุขความหวังการเติมเต็มการเปลี่ยนแปลงนะครับไปสู่ความสำเร็จในสิ่งที่คุณปรารถนาได้มันอาจจะดูนิ่งบ้างเงียบบ้างในบางครั้งสี่ดาบนะครับคุณอาจจะต้องพิเคราะห์พิจารณารอดูสถานการณ์แล้วก็ปรับเปลี่ยนแปลงพอที่จะต้องอลุ่มอร่วยกันยืดหยุ่นกันนะครับไม่ใช่ว่ามีอะไรก็ใส่กันเลยแบบนั้นไม่ได้นะครับเราอาจจะต้องพยายามดูสถานการณ์นิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหวราชินีถือเหรียญมาราชินีถือเหรียญมาพร้อมกับราชินีถือถ้วยแปลว่าตัวคุณเองนะครับต้องรู้จักที่จะมีความอดทนแล้วยังมีความรู้สึกที่ต้องปล่อยวางแล้วก็พัฒนาในเรื่องของสภาวะจิตใจอารมณ์ความรู้สึกจากราชินีถือถ้วยนะครับอดทนในการที่เราจะมุ่งมั่นตั้งใจนะครับกับในเรื่องของความสัมพันธ์ส่วนราชินีถือเหรียญก็คือการมีคุณค่าการให้อิสระในการคิดการตัดสินใจการ หนักแน่นมั่นคงต่อภาวะจิตใจอารมณ์ของตัวเองให้มากกว่านี้เนาะแล้วพยายามเปลี่ยนผ่านทุกสิ่งทุกอย่างให้มัน ไปสู่ความสำเร็จโดยการที่เราต้องใช้ความพยายามอดทนและก็รอคอยแล้วคุณจะได้รับผลลัพธ์ในสิ่งที่ดีคำว่าอดทนคำว่ารอคอยเนี่ยนะครับมันอาจจะเป็นคำแบบสองแง่สองง่ามอยู่ตรงที่ว่า ตัวเราเองนะครับอาจจะมีความรู้สึกว่าฉันอดทนไม่มากพอเหรอหรือว่าฉันพยายามไม่มากพอเหรอหรือว่าฉันมีความแบบนิ่งไม่มากพอเหรอหรือฉันดูแลเอาใจใส่เขาไม่มากพอเหรอมันไม่ใช่คำตอบสิ่งเหล่านี้นะครับแต่สิ่งที่ไพ่บอกคือหมายถึงว่าอดทนต้องอดทนในลักษณะที่ว่าอดทนแล้วเราต้องรู้จักจังหวะรู้จักโอกาสด้วยนะครับอดทนในลักษณะที่ว่าต้องอดทนในสิ่งที่มีอนาคตไม่ใช่ว่าสีทนได้นะครับเขาทำอะไรกับเราเราก็ทนอันนั้นไม่ใช่เนาะคำว่าอดทนในที่นี้แปลว่าอดทนอย่างมีคุณค่าอย่างมีความหวังนะครับไม่ใช่ว่าเขาไม่เห็นคุณค่าเราแล้วเรายังต้องอดทนอันนั้นไม่ใช่เนาะอันนี้คือมีสตินิดนึงกับการ ฟังด้วยนะครับเพราะบางคนเนี่ยพยายามจับ ประเด็นนะครับเกินไปเนาะอะไรแบบนี้ส่วนการที่เรามีสติกับการเอาใจใส่การดูแลการ take care ไม่ใช่ว่าให้เราไป spoil เขาแต่ให้เรานะครับดูแลในสิ่งที่คุณควรจะต้องดูแล นะครับ อะไรที่เป็นสิ่งที่เราทำได้แล้วเกิดความประทับใจ เกิดความรู้สึกโมเมนต์ดีๆนะครับ การใส่ใจการ take care กันน่ะ คนรักกันมันก็ต้องใส่ใจก็ต้องดูแลกันถูกไหม ไม่ใช่ว่ารอให้เขามาทำอย่างเดียว เราก็ต้องทำให้เขาด้วย เพื่อให้ความรักความสัมพันธ์นั้นมันตอบรับตอบสนองกันในทิศทางที่ดี นี่คือสิ่งที่คุณต้องปฏิบัติแล้วก็เรียนรู้เพิ่มเติมนะครับ นี่คือแค่หนึ่งในกลยุทธ์ของความรู้สึกที่เราจะต้องทำตามที่ไพ่แนะนำนั่นเองนะครับ และอะไรที่หยุดนิ่งได้ก็หยุดนิ่งไปก่อนลองทบทวนทำให้ตัวเองมีสภาวะของความรู้สึกที่ต้องเข้มแข็งนะครับปรับมุมมองปรับ mindset ใหม่นะ มีไพ่แห่งการเปลี่ยนแปลงมาด้วย คือ Temperance บวกกับไพ่เอ่อ Strength Strength คือความเข้มแข็งความแข็งแกร่ง ส่วนไพ่ The Temperance หมายถึงไพ่ของการปรับการเปลี่ยนแปลงการยืดหยุ่นกันและกันนะครับ ถ้าเราเอาจะถูกผิด ถ้าเราเอาแต่ใจเราเอาแต่ความรู้สึกของเราบางครั้ง เขาก็อาจจะมีความรู้สึกที่แบบว่ามัน มันดูกระอักกระอ่วน หรือมันมีความรู้สึกกดดันเนาะ ดังนั้นเราก็ต้องควรที่จะต้องพยายามปล่อยวางแล้วก็พยายามสลับปรับเปลี่ยนความคิดดูก่อนนะครับ แบบนี้ไม่ได้เราจะต้องทำแบบไหน แล้วแบบไหนที่จะทำให้เขามีความรู้สึกประทับใจ แล้วอยากจะมีเรา ก็คืออย่างที่บอกว่าราชินีถือถ้วย แล้วก็ราชินีถือเหรียญอธิบายไปแล้วเมื่อกี้นะครับ สิ่งที่คุณควรทำ แล้วก็พยายามสมดุล balance ความรู้สึกตัวเอง ไม่ใช่ว่าทำไปในสิ่งที่มันแบบเยอะเกินไป แล้วเราก็รู้สึกเหนื่อย อันนั้นก็ไม่ใช่อีกแล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยทุกอย่างต้องขึ้นอยู่กับความพอดีนะ มันก็อาจจะยากตรงที่ว่าเราต้อง balance สมดุลทุกอย่างให้มันเท่าเทียม นั่นคือสิ่งที่เราต้อง ต้องพยายามที่จะก้าวข้ามผ่านไปให้ได้ และเราจะมีความสุขความสมหวังที่จะมีความรักที่จะได้รับการตอบรับมานะครับ มีไพ่หกถ้วยมา หกถ้วยเนี่ยเป็นไพ่ของมนต์เสน่ห์นะครับ ไพ่ของการที่เขาอาจจะเห็นในสิ่งที่คุณทำแล้วมันเป็น อ่าคำว่าเหมือนกับถูกตาต้องใจเขามากขึ้น มันทำให้เขามีความรู้สึกอยากจะมี passion มีความรักความสัมพันธ์ที่อยากจะเข้าหาเรานะครับ อัศวินถือไม้มา อัศวินถือไม้กับไพ่หกถ้วยแปลว่าตัวคุณเองอาจจะดูดีมีเสน่ห์ทำให้ดึงดูดใจเขาได้เห็นไหมครับ เพราะอะไร เพราะเราดูแลเอาใจใส่เขามากพอ เรามีความรู้สึกหนักแน่นมั่นคงให้อิสระในการตัดสินใจ ไม่กดดันไม่แบบมีปัญหานะครับ ไม่มาเรียกร้องจนเกินไป ปัญหาสิ่งเหล่านี้มันก็จะค่อยๆลดน้อยถอยลงไป จริงอยู่ว่าบางครั้งเรายังมีความรู้สึกที่ยังมีอารมณ์ความรู้สึก แต่ถ้าเราควบคุมมันได้ ทุกอย่างก็น่าจะยังพอไปในทิศทางที่ดี แล้วอะไรที่มันมีกฎเกณฑ์ มีกติกา มีเงื่อนไขมากเกินไปนะครับ กับในเรื่องของความสัมพันธ์ มันอาจจะทำให้ตัวคุณ ดูยากลำบากนะครับ เพราะถ้าเกิดเรายังใช้ในเรื่องของความรู้สึกที่มันเป็นแบบพยายามที่จะกดเขาไว้ หรือพยายามที่จะข่มเขาไว้นะครับ ไพ่ Strength เนี่ยในทางที่ไม่ดีคือหมายถึงว่าเราไปสะกดข่มเราไปเรียกร้องเราไปแบบใช้สิทธิ์ บางอย่างที่ไปครอบเขามากเกินไปมันก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาหรือเกิดความอึดอัดใจนะครับอะไรที่เป็นกฎเกณฑ์นะครับข้อบังคับสิ่งต่างๆคุณสามารถทำได้แต่ต้องรู้จัก limit ด้วยเพราะบางครั้งเนี่ยทำมากเกินไปนะครับเช่นบางคนเนี่ยอาจจะมีในเรื่องของความคิดที่แบบว่าเฮ้ยเป็นแฟนกันเธอก็ต้องทำตามที่ฉันพูดเธอก็ต้องทำตามที่ฉันบอกสิอะไรแบบเนี้ยหรือว่าเธอรักฉันเธอก็ต้องแบบเออ ช่วยเหลือสนับสนุนฉันสิอะไรแบบนี้บางทีมันเกิดความกดดันนะครับมันก็เลยทำให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกไม่ประทับใจในสิ่งที่คุณเป็นแต่ถ้าเกิดคุณพยายามทำทุกอย่างให้มันเป็นแบบใจบริสุทธิ์ที่แท้จริงอ่ะใครเขาก็อยากเข้าหาเราถูกไหมครับอย่างที่ราชินีถือถ้วยแล้วก็ราชินีถือเหรียญเป็นแล้วเราก็ต้องใช้กลยุทธ์กับการคิดการตัดสินใจเพื่อให้ทุกอย่างนั้นสอดคล้องไปในทางเดียวกันมันอาจจะดูยากมันอาจจะดูลำบากนิดนึงนะครับสำหรับใครที่ไม่ได้มองถึงในลักษณะของสิ่งที่มันเป็นความลึกซึ้งเหล่านี้นะหลายคนอาจจะคิดว่ามันยากนะครับในสิ่งที่ทำแบบนั้นจริงๆมันก็ไม่ได้ยากเลยมันเป็นพื้นฐานมันเป็น foundation นะครับมันเป็นแบบปัจจัยพื้นฐานเลยแหละที่เราจะทำได้นะครับคนเป็นคู่กันทำได้แน่นอนแต่ถ้าเกิดคุณนะครับมาเพื่อที่จะหวังให้เขาทำในสิ่งที่เราต้องการเท่านั้นอันนี้แหละคือสิ่งที่มันจะไม่สำเร็จในสิ่งที่คุณต้องการแน่นอนเราอยากได้สิ่งไหนให้ทำสิ่งนั้นกับเขาก่อนเราถึงจะได้สิ่งนั้นกลับ ตอบแทนกลับคืนมาอีกครั้งหนึ่งอย่าลืมนะครับว่ากฎของจักรวาลมีได้และก็ต้องมีเสียนะครับมันอยู่ที่ว่าเรานะครับจะทำในสิ่งที่ ควรทำถูกต้องกับ กฎของจักรวาลหรือยังเพราะถ้าเกิดคุณทำได้นะครับความรักความสัมพันธ์มีโอกาสได้คอมมิตเมนต์ได้สูงมากนะครับแล้วก็เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นแบบนี้เป็นต้นสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ